สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิมลรอดสุกา ครูโรงเรียนชัยเกษมวิทยา อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอนวัตกรรม ทรี ซี with Moral Project ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนค่ะ การใช้นวัตกรรมเกิดจากการที่โรงเรียนไม่อนุญาตให้เรียนนำโทรศัพท์มาใช้ เพราะห่วงว่าอาจสูญหาย และนักเรียนไม่สนใจเรียน แต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ต้องเว้นระยะห่างทางสังคม นักเรียนใช้โทรศัพท์ในการเรียนออนไลน์ และติดต่อกับครูผู้สอนประจำวิชา เมื่อนักเรียนกลับมาเรียนที่โรงเรียน จึงได้นำโทรศัพท์มาเพื่อติดต่อกับผู้ปกครอง แต่พบว่านักเรียนใช้โทรศัพท์ไม่เป็นเวลา ดิฉันจึงได้สอบถาม ตักเตือน และทำข้อตกลงในการเรียนร่วมกัน โดยนำนวัตกรรม ที ซี with Moral Project เข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม อนุญาตให้นักเรียนใช้โทรศัพท์ในการเรียน สืบค้นข้อมูล และทำงานต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมายจากครูผู้สอน พบว่านักเรียนมีความสุข ตั้งใจเรียน และส่งงานมากขึ้นค่ะสำหรับวันนี้มาทำความรู้จักนวัตกรรม ที ซี with Moral Project ว่ามีกระบวนการในการจัดการเรียนการสอนอย่างไร มาติดตามกันได้เลยค่ะ นวัตกรรม ที ซี with Moral Project ประกอบด้วย หนึ่ง C Creative ครูผู้สอนออกแบบกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนเห็นคุณค่า เกิดความคิดสร้างสรรค์ เหมาะสมกับวัย และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยใช้สื่อและเทคโนโลยี ดิฉันได้นำโปรแกรม Coggle และ Canva เข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งทั้งสองโปรแกรมจะมีการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
โปรแกรม Coggle เป็น Mind Map ในระบบออนไลน์ ที่ช่วยในการจดจำ บันทึกความคิดสร้างสรรค์ และสามารถต่อยอดแนวความคิดของนักเรียนแบบมีส่วนร่วมได้ตลอดเวลา
สอง C Code ครูผู้สอนมีความรู้ในรายวิชาที่สอน การใช้สื่อ เทคโนโลยี โปรแกรม มีความสามารถที่จะให้คำแนะนำกับผู้เรียนในการเรียนผ่านทางช่องทางต่างๆ ทั้งทาง ไลน์ เฟซบุ๊ก ทั้งในและนอกห้องเรียนได้ สาม C Care ครูผู้สอนมีความเมตตากรุณาเอาใจใส่ คอยซักถาม และให้ความช่วยเหลือกับนักเรียนอยู่เสมอค่ะ โปรแกรม Canva เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปในเว็บไซต์ ที่ช่วยดีไซน์งานต่างๆ มีแม่แบบในการทำงานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอินโฟกราฟิก งานนำเสนอ แผ่นพับ โปสเตอร์ โดยผู้เรียนที่ไม่มีความรู้ทางศิลปะ ก็สามารถใช้งานได้ค่ะ
Moral Project เป็นการสอนแบบโครงงานที่ช่วยส่งเสริมและพัฒนาทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ การสังเคราะห์ การแก้ปัญหา โดยการมีส่วนร่วมของนักเรียน ได้สืบค้นวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตนเองไปในทางที่ดีขึ้น
การนำนวัตกรรมดังกล่าวมาใช้ นักเรียนสามารถทำงานได้ทุกที่ ทุกเวลา ช่วยประหยัดเวลาในการทำงาน และสามารถส่งงานกับครูผู้สอนตามช่องทางต่างๆได้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบในการทำงาน ส่งงานตรงเวลา มีความสนใจที่จะเรียนรู้ พัฒนาตนเอง มีน้ำใจในการช่วยเหลือเพื่อน คอยแนะนำในการทำงาน ซึ่งสอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของนักเรียน และมีความสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในมาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น ทั้งการอ่าน การเขียน การคิด การแก้ปัญหา การสร้างองค์ความรู้ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ สามารถวางแผนการทำงาน ทำให้งานประสบความสำเร็จ และเป็นระบบมากขึ้นค่ะ ซึ่งนวัตกรรม ที ซี with Moral Project ยังสามารถนำมาปรับใช้กับรูปแบบการสอนออนไลน์ ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดี ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติกิจกรรมตามที่ได้รับมอบหมาย เช่นการทำ Mind Mapping โดยโปรแกรม Coggle ซึ่งนักเรียนต้องออกแบบสร้างสรรค์ผลงานด้วยตนเอง โดยมีครูผู้สอนคอยสอน และให้คำแนะนำกับผู้เรียนอยู่เสมอค่ะ ในด้านครูผู้สอนสามารถวัดและประเมินผลผู้เรียนได้อย่างหลากหลาย ทั้งการทำงานเดี่ยว งานคู่ งานกลุ่ม สามารถตรวจงาน ให้คำแนะนำปรับปรุง แก้ไขการทำงานของนักเรียนได้ตลอดค่ะ นอกจากนี้ ดิฉันได้สอบถามความพึงพอใจของนักเรียนและผู้ปกครอง พบว่าส่วนใหญ่ชอบการใช้นวัตกรรม เพราะนักเรียนมีวินัยในการใช้โทรศัพท์ ได้ใช้โทรศัพท์ให้เกิดประโยชน์ ไม่ต้องเสียเงินในการปริ้นงาน สามารถทำหน้าที่ทุกเวลา สามารถปรับแก้ไขและออกแบบในการทำงาน รวมทั้งสามารถนำไว้อ่านได้ด้วย ทั้งยังส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลทั้งในระดับเขต ระดับภาค และระดับประเทศ โดยเฉพาะโครงงานคุณธรรม ส่งเสริมอัตลักษณ์วิถีพุทธ การใช้นวัตกรรม ที ซี with Moral Project มีความสอดคล้องกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า สามารถแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนได้ ทำให้ผู้เรียนมีการเปลี่ยนแปลงตนเองไปในทางที่ดีขึ้น สูงกว่าก่อนการใช้นวัตกรรมค่ะ ดิฉันหวังว่านวัตกรรม ที ซี with Moral Project จะเกิดประโยชน์ต่อครูผู้สอนสำหรับใช้ในการจัดเรียนการสอนของนักเรียนต่อไป ขอบคุณค่ะ